อันนี้จะทุบแล้วก็เอา ที่เป็นทองเหลืองไปครับ ไล่ข้างในไปนะโดนหมดเลยทุกลูกเลย
อันนี้
เป็นผู้เสียหาย
โดนที่ของแม่นี่ไงโดนงัดลูกตกลงมานะ
เหรอแล้วได้ทุบข้างในป่ะ
มันคิดว่าเป็นทางตันไงมันก็เลยแค่ไอ้นี่ลงมาเฉยๆมันไม่รู้ว่าแม่อยู่ห้องไหนอ่ะ
ตรงไหนของแกอยู่ตรง
นี่ตรงนี้
นี่
โดนเพราะคุณก็โดนไปดูแต่ของคนอื่นไม่ดูของตัวเองโดนก็จะ
ตอนนี้นะคร่าวๆ40แล้วครับคร่าวๆนะ40แล้วครับ
40 ลูก
ใช่ครับ
นู่นก็หมดเลยโซ่ประตูหมดเลย
ประตูห้องน้ำ
ห้องน้ำก็หมด
ห้องน้ำนั้นโดนเป็นชุดแรกครับ
ชุดแรก
โดนชุดเดียวครับประตูหน้าเนี่ยโซ่เพิ่งจะโดน
โซ่เพิ่งโดนพร้อมนี่
โซ่เพิ่งโดนไม่กี่วันนี้นะมั้ง
ใช่ใช่
ก็เพราะอาจารย์เดินมาว่าเอ๊ะสองวันนี้ยังอยู่นะ
เจ้าดีครับ
พอบอกพี่โซ่หายอ้าวเลย โซ่เจาะข้างล่างเลยอ่ะ
สี่ด้านเลย
ด้านนู้นแล้วเหรอ
เออข้างหลัง
สี่ด้านเลยด้านนู้น
เดี๋ยวถ่ายดู
แต่ห้องน้ำมันส้วมมันงัดหมดเลย เละเทะ เพราะว่าเราไว้ใช้ช่วงเชงเหม็งไง
มันดึงเวลาเทศกาลเชงเหม็งจะใช้เนี่ยดูเขาหมดเลยเนี่ย
แล้วท่อเพื่อสายอะไรมันเอาไป ไม่มีมีแต่
เดี๋ยวว่าอาจารย์ปิดบ่อน้ำนะไม่ปิดบ่อน้ำทั้งหมดเลย เนี่ยเพิ่งปีนี้เลยนะแกะที่พี่บอก
ปีนี้
อาละวาดหนักเลย
ก็ปีที่แล้วซ่อมใช้อยู่แล้ว
ปีนี้
แล้วก็ปิดประตูไว้ไง
ขนาดลมนานแล้วเนี่ยของ
เนี่ยนานมากเจดีย์ลูกนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่น่าไปเอาของเขาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เจดีย์เนี่ยลูกนี้นาน
เพราะเจดีย์เก่าเนี่ยมันจะเป็นนี่
ทองเหลือง
มันเป็นทองเหลืองรุ่นใหม่เป็นเซรามิกบด
ด้านหนึ่งด้านนี้
นี่แต่มีอยู่เจ้านะ เบญจรงค์น่ะ
หล่อเดี๋ยว
เฮ้ยเอาไปแล้วมั้ง
ไปดูดิ
ที่ไหนของใครบ้านนี้ต้องสมัยไหนวะ
มันกองไว้ตรงนั้นเราก็จะเก็บ
อันนี้นานนะ
เกือบ100 ปีแล้ว
ร้อยกว่าปี
ลูกนู้นก่อน
ไม่ใช่ แต่นี่ก็นานพอสมควร
นี่ก็นานแต่ลูกนู้นก่อน
นี่ปั้นมือ
ใช่เจดีย์ปั้น
ปั้นมือ
ดูแล้วก็รู้เจดีย์ปั้น
ปั้นสมัยก่อน นอกแต่ หลวงพี่มาอยู่ก็มีแล้วนะ
มีลูกนี้ก็นานแล้วก็มีลูกข้างๆก็นาน แต่ของปู่ผมลูกแรก
เราไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นโกศทองเหลืองอยู่
คง
ที่เอานี่คือทองเหลือง
ใช่ประมาณ
นี้ยังอยู่นะเซรามิกยังอยู่
แต่ถ้าเซรามิกไม่เอา
มันไอ้พวกมันจับอยู่เนี่ยพวก
ให้มันดูว่ามันมีโกศเปล่า
อ๋อ
เขาจะเอาโกศทองเหลืองไปอย่างเดียว
คือเซรามิกไม่เอา
ไปเนี่ยเดี๋ยวไปดูลูกนน
แล้วกระดูกอ่ะมันก็เอากระดูกไปด้วยนะ ไม่รู้ไปทิ้งไว้ที่ไหนแล้วมันเขาไม่ยัด
เมื่อกี้
ถ้ากองไว้ตรงนี้เรายังรู้ว่าเนี่ยใช่ไหมมันไปทิ้งตรงอื่นเราไปเจอเราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ของเราด้วยเหรอ โดนเหมือนกันเหรอ แสดงว่าเพิ่งโดนเมื่อวานวันศุกร์อาจารย์โดนมายังอยู่นะของเราเนี่ยโดนเราแวกโน้นเมื่อวานเนี่ยบนกอง
มันจะเจาะจงไอ้ที่เก่าๆเพราะว่ารู้ว่าเก่าๆมีโกด
เออนี่ยังอยู่ยังดี
นี่เอากระดูกมากองไว้เจ้านี้ยังดี
โอ้ใส่จานไว้เนี่ย
กระดูกมากอง
มีใส่จานกับนั่นไว้
แต่บางเจ้านะไม่มีกระดูก
แต่อันนี้เคาะนู่นเคาะข้างบนนู่น
ข้างบน
นู่นข้างบนทุบข้างบน
อันนี้ก็มีนี่
ของผมกระดูกออกไปเขาก็เอาไปด้วยคงจะทอดไม่ออกกันแหละมันเกือบ100 ปีเลยคงทอดไม่ออก
นี่โกรธนู้นไม่เอา
เนี่ยเอ๊ะ ยอมอันนี้ก็หมด
อันนั้นมันโกดไอ้
นี่เปิดไว้แต่ไม่เอา
ใช่มันเป็นใน
เซรามิกอะ
ไม่เอา เนี่ยเราเปิดแล้วไปเห็นเป็นไอ้พลาสติกเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่เอาเลย เรื่องเฉพาะทองเหลืองอย่างเดียว
อันนี้
รอบ5 ปีแล้วก็จับไม่ได้
ก็สมัยก่อนนะปกติแล้วก็ ข้างในสุสาน ประชาวัดศรีโลเนี่ย ก็จะไม่มี คนมาทุบมาทำลายแต่มาปีนี้หนักกว่าทุกปี ฉะนั้นก็ขอ เจริญพรญาติโยม คณะกรรมการวัด ที่ได้มา ร่วมกันบอกเบาะแสเพื่อ จับคนทำร้ายมา ลงโทษ ก็อาตมาภาพในนามรองผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโลหะราชบำรุง ก็ขอ เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ก็จงช่วยกัน นายบุญชนะเป็นปู่ย่าตายายเป็นคน
ใน
เชื้อมอบที่ให้กับ
ในเชื้อถาวรวงศ์
ถาวรวงศ์สุสาน ให้กับสุสานวัดศรีโลมา
15 ไร่
15 ไร่
แล้วก็มันสะเทือนใจญาติโยมเขามากญาติพี่น้องเขาเพราะว่าเหมือนว่าทุกปีเขาต้องมากราบมาไหว้ไงเพียงแต่ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยงานเนี่ยอยากให้ ทำยังไงหาตัวคนร้ายได้เพราะมันหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้รุนแรงมาก มันก็มีแต่เราไม่มีหลักฐานก็ไปสืบหลายที่แล้วว่าร้านค้าร้านที่รับซื้อของเก่าเราไปสืบแล้วเขาก็ ปฏิเสธนะครับ แต่มันก็มีคนสงสัยอยู่ ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็ติดตามเรื่องนี้นะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ติดตามเรื่องนี้อยู่
คือเบื้องต้นได้รับเป็นตัวแทนจากเจ้าวาดวัดศิโรราชบำรุงนะครับเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี กับทางสบอท่าม่วงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามอยู่ครับ แต่ทีนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องพึ่งกล้องพึ่งอะไรเบาะแสที่ชาวบ้านทราบหรือเห็นการ เคลื่อนย้ายโกศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แจ้งเบาะแสมาทางเจ้าวาดโดยตรงได้เลยครับ คือตอนนี้ที่นับคร่าวๆนะครับผู้เสียหายที่เจดีย์ที่ถูกทุบเนี่ยครับก็คืออยู่ประมาณ40เจดีย์ครับ นับคร่าวๆ40 รายครับ ก็คือตอนนี้ก็คือกำลังรวบรวมรายชื่อ ให้มารวบรวมรายชื่อที่ด้านเจ้าอาวาสครับเพื่อจะ รอเข้าไปติดตามที่ตบ.ท่าม่วงต่อไปครับแล้วก็ ให้ผู้เสียหายที่ เป็นเจ้าทุกข์เนี่ยไปร่วมกันแจ้งความที่สบ.ท่าม่วงครับ
ก็อยากจะให้ญาติโยมที่ คณะกรรมการวัดที่มา ในวันนี้ ตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาให้กับ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้อยู่ในป่าช้านี้ วงศาคณาญาติโยมที่ได้มาบรรจุ ซึ่งก็ได้เสียหายไปพอประมาณ ก็อยากให้แผ่เมตตาส่งเสริมให้ ก็เพตตาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรกันกันเลย ต่อไปก็ตั้งใจละพรยะถาวาริวหาปุราริเวสากรังเอวเมวะโตตินัง เอตานังกมติจิตังปณิตังสุหังคิปเมวะติสตุจังวุตาชัยโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง ปปติโสยติธโมจยังนิทัติโตเปตานะปูชาจกตาอุลาราปรันตุกุตินังโตเมหิปุญญังปุตตังกันติติภวตุสัพพมังคลังรักนุสัพเทวตาสวุตานุภาเวนะตถาโตติโพนตุเตสัพพมังคลังรักนุสัพเทวตาสวัตมานุภาเวนะตถาโตติโพนตุเตสัพพมังคลังรักนุสัพเทวตาสวัตังคานุภาเวนะตถาโตติภวันตุเต ขอเจริญพร
เจ้าของเลย เป็นปู่เอง
ที่ดิน